สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นช่อง YouTube ดีๆสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ข้าราชการที่ กำลังจะเกษียณเลี้ยงเกษียณกันนะครับก็ใช้เวลาว่างมาทำการเกษตรนะครับไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนมาเริ่มต้นที่สอเกษตรวันหยุดนะครับก็มาดูว่ามีเทคนิคในการทำเกษตรยังไงสำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ใกล้ที่จะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับก็ ช่วงตุลาพฤศจิกาก็จะเริ่มเข้าสู่ ช่วงฤดูหนาวแล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของสภาพอากาศช่วงนี้สำหรับคนที่ทำการเกษตรนิดนึงนะครับว่าควรจะวางแผนยังไงในเรื่องการทำการเกษตรนะครับดินฟ้าอากาศสำคัญสำหรับเกษตรในประเทศไทยนะครับ ปีนี้ผมย้ำตลอดทุกคลิปเลยนะครับเป็นปีที่ฝนตกค่อนข้างจะชุกนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเกษตรกรหลายท่านที่ปลูกพืช ที่อยู่ในที่ลุ่มไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับซึ่งต้องการน้ำเยอะก็ส่งผลกระทบเหมือนกันน้ำท่วมได้หรือแม้กระทั่งมันสำปะหลังนะครับซึ่งเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่ถ้าปลูกในที่ร่มก็ที่ลุ่มก็อาจจะหัวเน่าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูนิดนึงนะครับช่วงนี้หลายๆพื้นที่นะครับในประเทศไทยเกือบทุกภาคนะครับเกิดฝนตกนะครับ มาดูนิดนึงนะครับว่าฝนจะตกมากขนาดไหนแล้วก็จะตกไปถึงไหนนะครับเพื่อที่จะวางแผนได้นะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่กำลังจะขุดมัน หรือเกษตรกรที่กำลังจะวางแผนทำการเกษตรนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูภาพนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับภาพแรกก็คือเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมของวันนี้นะครับก็คือเป็นภาพที่ถ่ายช่วงเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าจะมีลักษณะเมฆนะครับปกคลุมนะครับก็จะมีลักษณะกลุ่มฝนกลุ่มเมฆปกคลุมเกือบทั่วประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ฝนก็ยังจะตกชุกนะครับแล้วก็เรียกว่าจะตกต่อเนื่องไปเรื่อยๆประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ทำไมฝนตกช่วงนี้นะครับช่วงแรกนะครับมาดูนะครับช่วงนี้ยังเป็นช่วงอุ่นเครื่องในเรื่องของฝนนะครับก็คือช่วงนี้ไปดูภาพที่สองนะครับภาพที่สองเนี่ยผมย้ำตลอดครับการเกิดฝนเนี่ยช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ยเกิดจากร่องมรสุมนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีร่องมรสุมที่สัญลักษณ์ตัว แอล นะครับเคลื่อนผ่านในส่วนของภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับเป็นหย่อมความกดหย่อมความกดอากาศต่ำมารวมกับร่องมรสุมเกิดฝนนะครับทำให้เกิดฝนหนักในช่วงนี้นะครับช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนที่ตกเนี่ยเกิดจาก ร่องมรสุมเข้าสู่พาดผ่านไปรวมกับในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่เขาชิปลงมาอย่างประเทศไทยในช่วงนี้ทำให้เกิดฝนตกนะครับยังนะครับช่วงนี้ยังถือว่าไม่หนักเท่าไหร่นะครับผมย้อนกลับพาทุกท่านกลับไปดูอีกรูปหนึ่งนะครับรูปที่สามนะครับอ่ะดูรูปที่สองก่อนก็ได้นะครับก่อนจะไปดูรูปที่สามรูปที่สองขวามือสุดนะครับแถวทะเลจีนใต้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ควงนะครับควงก็คือเป็นลักษณะทรงกลมควงนั่นคือสัญลักษณ์ของพายุนะครับ พายุ depression ชื่อลูกนี้ว่าชื่อโนรูนะครับพายุโนรู ตอนนี้อยู่แถบทะเลจีนใต้ดูทิศทางดีๆนะครับท่านผู้ชมทิศทางเนี่ยถ้าตรงมาตามเนี่ยก็คือจะเข้าสู่แถวประเทศเวียดนามตอนใต้นะครับแล้วก็อาจมีสิทธิ์ที่จะเฉียดเฉียดประเทศไทยได้ครับในอีก สองสาม วันข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของพายุลูกนี้แหละที่จะเป็นตัวที่จะมาซ้ำเติมในส่วนของน้ำที่ฝนตกดีอยู่แล้วช่วงนี้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านครับ พอเสร็จจากร่องมรสุมนิดนึงเนี่ยกลายเป็นพายุนะครับเข้ามาแล้วก็ดูลักษณะทิศทางประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับน่าจะส่งผลกระทบประเทศไทยนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับก็อาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยฝนตกมาเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่รวมพายุที่จะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรนะครับที่กำลังจะเตรียมตัวปลูกพืชหรือว่าคนที่กำลังจะขุดมันนะครับก็ ช่วงนี้ก็อาจจะชะลอไว้ก่อนนิดนึงนะครับหรือถ้าจะขุดก็รีบขุดนะครับเพราะว่าอีกประมาณ สามสี่ วันข้างหน้าเนี่ยน่าจะหนักกว่านี้นะครับเนื่องจากว่ามีพายุนะครับเข้ามาเติม ต่อจากในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำที่พาดผ่านประเทศไทยอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นข้อมูลดูจากภาพที่สามนะครับจะเป็นแบบจำลองนะครับจะสังเกตว่าประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยจะเข้าใกล้ประเทศไทยแล้วนะครับดูลักษณะทิศทางเขาเนี่ยถ้าทิศไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะเข้าสู่ในส่วนของภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แล้วก็เลยไปถึงภาคเหนือได้นะครับ ซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็นิดนึงอาจจะเฉียดขึ้นไปแถวเวียดนามตอนใต้แต่อย่างไรก็ตามนะครับพายุลูกนี้ก็ยังส่งส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงอยู่นะครับในอีก สองสาม วันข้างหน้าเพราะฉะนั้นก็ เกษตรกรที่ปลูกพืชในที่ลุ่มนะครับก็ระวังน้ำท่วมนะครับเกิดความเสียหายหรือในส่วนของคนที่ปลูกมันนะครับซึ่งเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำถ้าจะรีบขุดก็รีบนะครับไม่งั้นอาจจะหัวเน่าได้นะครับก็เป็นในส่วนของการพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับกดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับรายการดีๆในช่อง YouTube มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์และก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ขอบคุณครับ